สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม ROV ครับในโหมด Hookwar นะ ช่วงนี้ลงบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าอัดไว้เยอะนะ ตานี้นะครับผมสุ่มได้ Rictor เป็นตัวที่ผมเล่นไม่เป็น <laughs> เฮ้ย ถึงเล่นไม่เป็นแต่โหมดนี้มันเล่นได้นะทุกคนถึงแม้ว่า <laughs> อาจจะไม่เคยหยิบไปลงใน rank หรือ 5v5 เท่าไหร่นะครับตัวนี้ แต่โหมดนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าตัวไหนเราจะเล่นไม่เป็นแต่เราก็ยังสามารถเล่นได้นะครับเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะ ที่เล่นไม่เป็นเนี่ยก็เพราะว่าเอาคิวได้หนึ่งตัววะ <laughs> คือมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ คือ ยังไงอะ <laughs> คือแบบว่าถ้าเราอยู่กับ เราไปอยู่ในป่า ความสามารถของมันจะเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งอะหรือถ้าเราอยู่ในน้ำมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าเราอยู่ปกติมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะผมเรียกมันไม่ถูก <laughs> ต้องให้คนที่เล่นRictor เป็นคนอธิบายนิดนึงนะครับ แต่โหมดนี้ ถึงแม้ว่าเราจะเล่นตัวไหนไม่เป็นเราก็ยังสามารถคิวได้นะ ตัวนี้อีกแล้ว ตายเลย ก็ตอนนี้นะครับสกอร์อยู่ที่8-11 นะครับ ฝั่งเรานำอยู่นะ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะ 1-2-5 หมายถึงเราเนี่ยนะครับ ทีมผมนะประกอบไปด้วยช้างนาครับ มาลอตทูเรนแล้วก็แวนนะ มีช้างนาจะกลัวอะไรเนาะ รู้แต่ว่าท่าหนึ่งอะเคลื่อนที่ได้ทุกคนก็คือพุ่งเข้าไปฟันใช่ไหมครับ แล้วเราก็ยังสามารถใช้ท่าหนึ่งนั้นในการข้ามแผ่นไม้ตรงนี้ได้นะครับ ส่วนท่าสองเนี่ยเหมือนจะลด damage นะ ลดการโจมตีทางกายภาพอะครับ ส่วนท่าสามเขาบอกว่าลดความเร็วนะ แต่ยังไม่เคยลองเดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันทำอะไรได้ นี่แน่ คิวไป2ตัว <laughs> ฝั่งนี้มีเทลแอนนาแต่มันยิงไกลต้องระวังมีแวนด้วย ของนั้น carry กี่ตัวเนี่ย มีลาวิลนะครับ3แล้วตอนนี้ที่เห็นนะ เก็บฮิวเลือดกัน ลีลี่อีกตัว4แล้วนะ นี่ฝั่งนู้นรวมพลคน carry หรือเปล่า มีบัตเตอร์ไฟอีกตัวหนึ่งนะครับ สรุปก็คือ carry 4ตัว ค่อนข้างบางอยู่นะฝั่งตรงข้าม ตอนนี้เรา sup ไป10กว่าตัวแล้วทุกคนหรือเราจะเอาของ sup ดีครับ <laughs> เฮ้ยแต่ว่า Rictor เขาเอามา sup กันไหม เหมือนจะเอามา sup ใช่ไหมทุกคน อันนี้ไม่ทราบเลยนะ ยังไม่ได้เล่นโหมด 5v5 มาพักใหญ่แล้ว สงสัยต้องกลับไปเล่นบ้างแล้วนะ สกอร์ตอนนี้นะครับ ฝั่งผมอยู่ที่ 42 ส่วนฝั่งตรงข้ามอยู่ที่ 18 นะ เบล <laughs> ยั่วฝั่งตรงข้ามนิดนึงนะครับ ไม่ได้กดดูว่าฝั่งเราใครเป็น ตัวไฟนะ แต่ผมว่าฝั่งเราโอเคอยู่นะ เพราะว่าทุกคนอยู่ในกรอบครับ ยกเว้นตอนที่ถูกดึงไปนะ ส่วนฝั่งตรงข้ามถ้าสังเกตเห็นเนี่ยจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามออกนอกกรอบกันเยอะนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คะแนนฝั่งเรานะ เพิ่มขึ้นได้ไวขึ้นนะครับ เปอร์เซ็นต์นะ เอาโดนดึงว่ะ ทำไมเราวิ่งไปยืนข้างนอก เราวิ่งฝั่งตรงข้ามไปยืนข้างนอกนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าฝั่งเราคะแนนขึ้นไวมากเลยนะ เฮ้ย เนี่ยเห็นไหม เราวิ่งอยู่ข้างนอกครับ ออกเหรอ คือจริงๆเราก็เจอคนออกบ่อยนะ คน AFK อะครับ ในเกม ในโหมดนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ แต่เข้าใจได้อะ เพราะว่า คือเกมมันไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไร หยุดเล่นกลางคันได้แบบกด pause ไว้แล้วก็กลับมาเล่นใหม่ได้นะ คือมันต้องเล่น ไปเลยอะนะ มันก็เลยทำให้อาจจะมีคนออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เข้าใจได้ บางคนอาจมีธุระนะ พอดีว่ากดเล่นแล้วมีธุระอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็เป็น แต่ว่าผลของการออกกลางคันเนี่ย เราก็จะโดนกดรายงานนะครับ ซึ่งนั่นแหละก็เป็นผลที่ยอมรับได้นะ เวลาเรามองแบบนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าคิดบวกมากขึ้นนะครับ ไม่หัวร้อนกับเกมนี้มากจนเกินไปนะ อีก 99% แล้วทุกคน จะ100ไหมนะ ใครยิงจังเลยเทวนาเนี่ย ยังไง ยังไงนี่ คิวไปได้4ตัวนะครับ ซับไป20กว่าแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่เราใส่ซับเหรอ อ่ะ ไปอีกตัวเลยอ่ะ 5ตัวแล้วครับ สกอร์ 99 แล้วตอนนี้ชนะแน่นอน เรียบร้อยครับ ซับไปเยอะมากอะ สรุปก็คือเป็น Rictor สายซับนะครับ เฮ้ย <laughs> MVP ได้ยังไง
สู่ความมืดมิด
อย่างเท่ skin เท่มากนะ skin นี้ เยี่ยมเลยทุกคน <laughs> MVP เฉยเลยอะ กดไลค์ให้ทุกคนครับ มันได้ยังไงวะ